สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เป็กกี้ ศรีธัญญาตอบแล้วป่องจริงหรือไม่ วิวาห์ฟ้าแลบหนุ่มรุ่นน้องห่าง สิบสาม ปีเข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายไปแล้วสำหรับพิธีกรอารมณ์ดีเป็กกี้ ศรีธัญญากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องถากูลตะเภาพงศ์อายุห่าง สิบสาม ปีหลังจากที่คบหากันมากว่า สิบ ปีโดยมีการจัดงานแบบเรียบง่ายภายในครอบครัวที่บ้านซึ่งเป็นเรือนหอของทั้งคู่แต่งานนี้ก็ไม่วายมีข่าวเมาว่าสาวเป็กกี้แต่งงานสายฟ้าแลบแบบนี้เป็นเพราะเจ้าตัวตั้งท้องหรือเปล่าถามว่าคบกับแฟนมากี่ปีแล้วเป็กกี้กล่าวว่าสิบปีถามว่าตอนนั้นคบกันได้ยังไงเป็กกี้กล่าวว่าเป็กรู้จักกับแม่คุณถาก่อนแล้วคุณถาไปรับคุณแม่แล้วเห็นเป็กเขารู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักจังเขาก็เลยตามจีบเราแล้วเราก็ไปเดทกันเราก็เห็นว่าคุณเขาเป็นคนดีนะแล้วมารู้ทีหลังว่าเขาอายุห่างกับเราเยอะจังสิบสามปีถามว่าโอเคไหมแต่งวันที่ห้าธันวาคมถากล่าวว่าโอเคครับแต่ทีนี้เขาจะไม่ทราบเลยว่าจะมีเพื่อนๆเขามาใครบ้างเพราะว่าผมเซอร์ไพรส์เขาถามว่าสินสอดเท่าไหร่เป็กกี้กล่าวว่าคุณหนวดเขากรุณามากเลยของเขาสองล้านแล้วของครอบครัวเขาสองล้านถามว่าเราตั้งใจเป็นสองสองถากล่าวว่าตั้งใจครับถามว่าวันที่ห้าที่ผ่านมาในฐานะของสามีเราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดหรือยังถากล่าวว่าผมทำเต็มที่ที่สุดของที่สุดเลยครับเพราะว่าผมรักผู้หญิงคนนี้มากรักจากใจจริงๆถามว่าหลายคนบ่นว่าทำไมแต่งงานไม่บอกกันเลยเป็กกี้กล่าวว่าอย่างที่เป็กอธิบายเลยว่าใจจริงอยากจะจัดเดือนมกราอีกครั้งแต่พองานมันมีทั้งขบวนขันหมากทุกอย่างมีความสุขอิ่มหนำสำราญแล้วก็เลยคิดว่าจะไม่จัดแล้วส่งข้อความไปขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านแล้วเป็กขอโอกาสใช้พื้นที่ตรงนี้กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ในวงการผู้ใหญ่ที่เป็กเคารพนับถือหลายๆท่านที่เป็กไม่ได้เรียนเชิญในโอกาสนี้เป็กขอกราบขอประทานอภัยด้วยแต่ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ถามว่าหลายคนมองว่าเป็กกี้แต่งงานสายฟ้าแลบท้องหรือเปล่าเป็กกี้กล่าวว่าแม้กระทั่งป้าตือยังถามเป็กเลยนะเธอท้องเหรอทำไมเธอแต่งเร็วจังแล้วเขาไม่ว่างไงวันที่ห้าเขาก็เลยถามว่าเธอท้องหรือเปล่าไม่ได้ท้องค่ะแล้วไม่มี plan ที่จะมี baby ด้วยเราสายเลี้ยงหมาถามว่าทำไมถึงเลือกเขาเป็กกี้กล่าวว่าเราผ่านระยะเวลาในการพิสูจน์ความรักในช่องว่างของอายุกันมาสักระยะหนึ่งแล้วหลายคนปรามาสคู่เราไว้เยอะว่าไปไม่รอดหรอกเด็กหลอกผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายมีเป็กเท่านั้นที่รู้ว่าคุณถากูลเขาเป็นยังไงแล้วคุณถากูลตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเขายังไง ณ ปัจจุบันเขาก็ยังดีอย่างนั้น เขาอ่อนหวานนุ่มนวลไม่เคยพูดคำหยาบเขาดูแลเป๊กเป็นอย่างดี เอาใจใส่เป๊กอย่างดี ช่วยเหลือให้เป๊กทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วตัวเขาก็ช่วยเป๊กทำงานได้อย่างเต็มที่ ทำให้ชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้ามาด้วยกัน
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ